สี่
เท่าไหร่นะ40งวดบอกเนี่ย
40 งวดบ่
ถึกมาจากงวดแล้วค่ะปู่ถึกมาจากงวดแล้วค่ะ
อู้ถือมาจากมีบวชมา
โอ้ตั้งแต่บวชมาอ๋อจนได้รถสองคัน
ถูกตั้งแต่บวชมาถูกตลอดต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานเพจขุมทรัพย์พญานาค
รถสองคันซื้อที่ด้วย
วันนี้เรามาตามหลวงตาสายเขมรสายเขมรจริงๆนะครับ ถูกเลขนับไม่ถ้วนทุกคนถูกเลขนับไม่ถ้วนถูกเลขจนชาวบ้านลำลือกันว่า หลวงตาออกรถสองคันแล้วนะครับแล้วก็ มีที่ดินซื้อไว้แล้วนะครับทุกคน ถูกเลขนับไม่ถ้วนเรามาดูว่า เลขจะเป็นตัวไหนเราไปฟังหลวงตาแล้วเอาเลขหลวงตามาฝาก FC งวดแรกทุกคนเพิ่งตามนะครับเห็น FC บอกเลน บอกหลายครั้งเลยว่าให้มาตามแต่เราเพิ่งมาตามเป็นครั้งแรกนะครับตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
ถือตลอดมาเลยตั้งไม่บวชมา
ครับ
อ๋อตั้งแต่บวชมาถือตลอดเลย
ถือตลอดเลย
ครับ
บวชมาจากภาษาแล้วบ่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
30 เลย
30 กว่า
อ๋อ 30พรรษาแล้ว
30
30 พรรษา
ให้แนวทางถือมาตลอด
ถือตลอดมา
สี่
ครับ
สี่
เท่าไหร่นะ40งวดบอกเนี่ย
40 งวดบ่
ถึกมาจากงวดแล้วค่ะปู่ถึกมาจากงวดแล้วค่ะ
อู้ถือมาจากมีบวชมา
โอ้ตั้งแต่บวชมาอ๋อจนได้รถสองคัน
ถูกตั้งแต่บวชมาถูกตลอด รถสองคันซื้อที่ด้วย
เออสองคัน
อืมหลวงปู่นี่
ซื้อที่
สองคันแล้ว
ซื้อที่เยอะ
ซื้อรถสองคันให้หลาน
เลย
รถสองคันให้หลานอืม
ซื้อที่ให้หลาน
มีแต่ที่ซื้อไป
ได้เลขมายังไงหลวงตาที่ไปที่มาของหลวงตา
ฝันบ่ค่ะหรือจั่งใดคะ
มันยังไง หลวงตาตาย10 มื้อแล้ว 10
อ
โอ้
มื้อขึ้นมา
ื ม
บ่
ทำมือ
หลวง
แกตายไป10 วัน
หลวงตาตาย
โอ้มรณ
แกก็ฟื้นขึ้น
ตาย
มรณะไป 10
ตายไป10
มาใหม่
วันแล้ว
ตายไป10
มรณะ
ตาย 10 วันแล้ว
วัน
มรณภาพ10วัน
นึกว่า จะมองแล้วก็เลยบอกว่าโอ้ยังไม่ตายหรอก
อ๋อยัง
ตาย10 มื้อละ11 มื้อละ
อืมบัดนี้ฟื้น
หลังจากนั้นเลขแม่นเลยบ่หลวงตา
ฟื้นคืนมา
ปืนมา
ฟื้น
ก็ ลุกเดินไหวเลย
โอ้
อืม
ฟื้นมาแล้วลุกได้เลย
ลุกได้เลย
ค่ะแล้ว
ข้าวก็ได้ไปได้กินน้ำก็ได้ไปได้กิน นมก็มีมันนมเจ๊กได้เจ้าเบียงนกจะเลยมันก็เคยไปเลย
โอ้จะได้โตมีแต่นอนไปเลย
นม นมเคลียนกับเคลียน
มีแต่นอนไปเลยเนาะหลวงตา
ตายก็ตายไปเลย
ฟื้นคืนมาก็บอกเลขแม่น
ปืนก็มาก็ไหวเลยไปอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
อยู่ซื่อๆอย่างนี้แหละตายเนี่ยมาเป็นอย่างเลย
โอ้อยู่ซื่อๆก็เป็น
ชื่อ
อืม
ไปมาที่โซ ทำบัตรยี่บูด ทำบัตรหมดก็เฮ้ย ลาเลยหลวงตาไปตายอยู่นี่ล่ะตายอยู่นี่ล่ะ
อืม
มารถมาขึ้นไปคุณหารนอนคืนหนึ่งคืน
ครับ
คุณมาส่งไป ศรีเกตเลย ชุดเลย
อืม ค่ะ
แล้วเลขหลวงตาได้มายังไงเลขมันปั่นหรือว่าเลขลอยมาเลยหลวงตา เลข
จากที่ฟื้นมาแล้วนะคะ
ได้อย่างนี้
ได้ยังไงหลวงตาเลขนี่ที่ได้มา
เลย
ครับ
หลวงตาก็ หลวงพี่หลวงตา หลวงพี่หลวงตานี่รักษาหลวงตาตั้งแต่บวชมานะ
อ๋อ เลขจะลอยมาเลย
โยมเลยหลวงพี่เลยละ มาเลขไหนหลวงพี่บอกเลย
โอ้ ท่านจะมาบอกเลย
ท่านจะมาบอกเลย
อ๋อ
หลวงพี่หลวงตาอะไรนี่
หลวงพี่หลวงตา มักตัวไหนท่านก็มาบอก เออ ครับ
หลวงพี่หลวงตานี่
หลวงพี่หลวงตามาบอก
4 หรือ 85 ก็ได้
เอาหลวงพี่ล่ะ ตายก็ตาย หลวงพี่ให้ปืนมา
โอ้ ตายไปหลวงพี่ดูแลอยู่
อันนี้ของ
ปืนมาอีก มาสามตัวเลย
สามตัวเลย ฟื้นมา อ๋อ ฟื้นตอนรอนะครับ
สามตัวเลย
อ่ะ หลวงตาสายเขมรนะครับ
โยมถวายจ้ะ
นะครับ สาธุ แคปหน้าจอไปดูนะครับ โยมซื้อถวายแล้วนะครับ หลวงตา
หลวงตาដាក់មន្តចេះ ដាក់មន្តនឹងបនមុខหลวงตานะ
ดังเชิญหลวงตาตะวัน หลวงตาอยู่ซอบบ่ หลวงตาฝันบ่
วัดไอ้บองตรงไหน
วัดบ้าน
อายุหลวงตานะนี่
โอ้
อายุหลวงตา
นี่ นี่ ไว้ที่งานนี้
เขียนวงกลมเลยตา วงกลมเลยนะ อายุตา
นี่ นี่ นี่ครับ เลขตัวนี้เด้อ
หลวงตาใหญ่ๆ ได้ไหมครับ เขียนตัวใหญ่ๆ ได้ไหมครับ เสียทมๆ หลวงตา
เลย อันนี้เด้อ นี่ นี่ก็เล็บเอง
เห็นว่าทุกงวดหลวงตาเสียทมๆ บ้านอ่ะ
บอกเลยนี่
ทมๆ เลยหลวงตา เสียทมๆ เลยครับ
โอ้ หลวงตา 80 ហើយ សប្តាហ៍នេះ
แปดนี่
หลวงตา 80 85
เป็นอันนี้ภาษาเกิดนี่ ภาษาเกิดอย่าจูจุกชนะไม่ภาษา 84 85 จุกหมวกรวมจะรวมหมวกก็ 85 นี่จุก อันเกิดจุกแค่นี้เอง
รวมๆ ก็ 85
ยังไงก็ 85 ละ
ครับ 85 หลวงตา 85 หลวงตาสายเขมรนะครับ หลวงตาสายเขมร หลวงตาพูดแต่ภาษาเขมรเด้อ แม่ออกปูน
พูดเขมรจะพูดไทย
หลวงตาพูดเขมร ออด
ไทย ออด
อันนี้คือ
หลวงตาทาง
ที่ศรีสะเกษนะครับผม
สายเขมร
อันนี้เขางวด วันนี้ก็มาตามต่อครับ นี่กลุ่มตัวเลขนี้ครับ ดูเอาเห็นเป็นเลขอะไรก็แคปไว้นะครับ
ถูกทุกงวด
ตรงกับเลขในใจเนาะ
มันมีตัวไหนบ้างเนาะนี่
รถสองคันนะนี่ ซื้อรถสองคันนะ
โอ้ ซื้อรถ
โอ้ สอง ได้รถมาสองคันแล้ว
ให้แนวทาง ถูกจนได้รถสองคัน
ได้รถสองคัน
วัดบ่คุยใช่ดอก ใช่โดนโจเอง
อ่ะ หลวงตา เดี๋ยวขออนุญาต
รถนะซื้อตั้งได้ที่ซื้อทางเยอะแยะ
เขียนใหม่ได้ไหมเนี่ย
มัก 20
มัก 20
กินหลาย กิน 20 หลาย
20
20
กับอะไรอีกคะ กับตัวใดอีกคะ
ก็ 20 มัก 20 เลย
มัก 20
เนี่ย สาธุ เอฟซีเด้อนะ ประมาณนี้เด้อนะครับ หน้าจอ FC แคปๆ นะครับ 20 นะครับ 85 51 52 ครับ 32 คือหลวงตาก็ว่าเข้าทุกงวด ถูกนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะครับทุกคน หลวงตานับไม่ถ้วนจนได้รถได้บ้านได้ที่นะครับ สาธุ FC เด้อนะ ประมาณนี้เด้อนะ แคปหน้าจอ FC แคปๆ นะครับ 20 นะครับ 85 51 52 ครับ 32 คือหลวงตาก็ว่าเข้าทุกงวด ถูกนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะครับทุกคน หลวงตานับไม่ถ้วนจนได้รถได้บ้านได้ที่นะครับ
เน้น เขาบอกเขาเน้น เขาถามว่าเขาเน้น 20
ครับ หลวงตามัก 20
หลวงตา 20 ซื้อ
อายุหลวงตา 85
85
พ.ศ. 84 ปีนี้ 85
แม่ครู
กลุ่มตัวเลขของหลวงตาเนาะ
เอาแม่ครูอัญญาลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าหลวงตาท่านเป็นยังไงนะ ที่ถูกเลขมาจนไม่รู้กี่งวด
หลวงตาเหรอ
ครับผม เล่าประวัติให้ท่านฟังเนี่ย
หลวงตา ประวัติของหลวงตาก็เป็นพระสวดมนต์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของแกนั่นแหละ
จ้ะ
แต่แกก็เป็นคนที่แบบเหมือนคล้ายๆ กับคนมากระซิบกระซาบแกประมาณนี้ละมั้ง
มีเซนส์
มีเซนส์ต่างหาก แต่แกก็ถูกหวยมาตลอด
แต่ท่านเคยบอกว่ามรณภาพไปกี่วันนะ
10 วัน 10 กว่าวัน
10 กว่าวัน ใช่ แต่ท่านกลับมาก็เหมือนเดิมปกติ
เหมือนเดิม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ท่านบอกว่าเลขของท่านนี่เหมือน
ลอตเตอรี่บางทีก็ถูก 10 ใบ 20 ใบ
เขียนว่าถูกเลขจนได้รถกี่ สองคันแล้ว
ค่ะ ก็สองคัน ที่ 20 ไร่ 20 ไร่หลวงตา หลวงตา ซื้อที่ 20 ไร่ไหม หลวงตา
ท่านหูไม่ค่อยดี
หูตึง
อันนี้คือเราไม่ได้พูดไม่เพราะนะ FC นะ ท่านไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อ
มีเลข
มีเลข นี่ ท่านเขียน ท่านได้มาทุกงวด ทุกคนได้ตามให้เด้อ
เลขหลวงตานะคะ
เลขหลวงตา โยมซื้อมาถวายแล้ว
อันนี้บอก
เออ ที่